อ้าวมะขามครับผมมะขามหวานเพชรบูรณ์นะครับเพื่อนๆมะขามพร้อมแล้วมะขามพร้อมออกเดินทางแล้วนะครับผม1 2 3 4 5โอ้โห
พ่อใหม่อะหล่อไหม
5ทั้งหมด6ตะกร้านะครับผม
มานี่
นี่ครับผมมะขามพร้อมแล้วนะครับ คนกอกก็พร้อมแล้วนะครับผมแต่คนซื้อพร้อมหรือยังครับผม
มาเร็ว
นี่ครับผมกำลังจะกอกนะครับผม
พ่อนัดให้ตังค์ไหม
ตอนนี้ก็กำลังช่วยกันกอกขมักเขม้นอยู่นะครับผม
1 บาท
นี่ครับก็ใส่ตะกร้าแบบนี้นะครับเพื่อน
มึงได้ไปห้าพออะไร
ไปแม่มันพาไป
ๆนี่ครับผมก็ประมาณนี้เลยครับผม นี่ก็จะเป็นคัดนะครับผม นี่จะคัดเป็นฝักนะครับ อันนู้นก็จะฝักเป็นข้อนะครับผมข้อเป็นข้อเป็นฝักนะครับผม ก็ดูครับผมก็ประมาณนี้ครับ ปีนี้มะขามราคาค่อนข้างจะแพงมากครับผม
แพงอย่างนั้นมะขามปีเนี้ย
ราคาค่อนข้างที่จะแพง แต่ว่ามะขามไม่ค่อยติดครับผมมะขามไม่ค่อยติดทุกปีก็จะติดบ้างไม่ติดบ้าง แต่ปีนี้ติดน้อยมากๆครับผม ก็เลยมีราคาค่อนข้างที่จะแพง
รอแป๊บนะลูก
มะขามก็ยังไม่สุกไม่มากครับผมเพราะว่าช่วงนี้ช่วงเป็นช่วงใกล้ๆเทศกาลปีใหม่มะขามสุกไม่มากครับผมต้องเราหลังช่วงปีใหม่เป็นต้นไปครับผมมะขามนี้สุกเยอะกว่านี้ นี่ก็จะเป็นแบบว่าสุกบ้าง เป็นขาหมูบ้างประมาณนี้ครับเพื่อนๆฝักก็ประมาณนี้แหละครับ ฝักเล็กฝักใหญ่ครับก็สะสมกันไปครับผม
เซียว
ประมาณนี้เลยครับเพื่อนๆ <laughs> เงินทั้งนั้น ถ่ายไปหลายๆมุมถ่ายไปหลายๆมุมเดี๋ยวภาคเอาเดี๋ยวภาคเองก็ชาวสวนมะขามก็ปีนี้ก็ค่อนข้างก็ปุ๋ยก็ราคาแพงครับผมปุ๋ยก็ราคาแพงปุ๋ยมะขามหวานก็ราคาแพง แล้วก็ผลผลิตก็ไม่ได้ดีครับผม พอช่วงติดดอกก็ลมพัดดอกร่วงประมาณนี้ครับผมไม่ค่อยได้ผลผลิตมากปีนี้ก็เลยมะขามได้น้อย ก็เลยทำให้มะขามปีนี้มีราคาค่อนข้างแพงครับผมครับผมขอบคุณมากๆครับผมก็นี่ครับกำลังกรอกมะขามก็จะไปที่มหาสารคามนะครับผมครับผมโอเคครับบ๊ายบาย
มะขามครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณทุกการติดตามครับผมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ